ก่อนจะออกเดินทางทุกครั้ง เราจะเลือกมาเช็ครถกันก่อนเลย เพื่อความปลอดภัยของตัวเองเพื่อนร่วมทางแล้วก็เพื่อนร่วมถนน และวันนี้เราเลือกมาเช็ครถที่
AUTOBACS
สาขาอ้อมน้อย สังเกตได้เลย จะเป็นศูนย์บริการรถสีส้ม ที่จะทำให้เราเนี่ยเคลียร์ครบจบเรื่องรถ แถมเขาเนี่ยยังมีมาตรฐานญี่ปุ่นแบบโนหนึ่งซึ่งวันนี้ก่อนที่เราจะเดินทางมา เราได้ใช้บริการ BookMe ที่จะเป็นบริการจองคิวการใช้บริการล่วงหน้า ที่เราเนี่ยสามารถกดจองได้ที่หน้าเว็บไซต์ ซึ่งที่นี่นะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ยี่ห้อไหนก็ตาม เขาคือพื้นที่ที่จะช่วยดูแลรถยนต์ของเรา อย่างครบวงจรเลย ซึ่ง
AUTOBACS
เป็นศูนย์ซ่อมรถและดูแลรักษารถยนต์คุณภาพสูงจากญี่ปุ่น ซึ่งเขาเนี่ยมีช่างที่ได้รับการฝึกสอนโดยทีมงานจากญี่ปุ่นเลยทำให้เราเนี่ยมั่นใจในบริการและก็มาตรฐานในที่แห่งนี้ แถมเขายังใช้ระบบ double check ก็คือ 1 คนซ่อม 1 คนเช็ค ที่สำคัญเนี่ยนะ ใครที่มีบัตร PT Max Card Plus สังเกตก็คือบัตรสีแดง จะได้สิทธิพิเศษในการลด 15%ค่าซ่อมอะไหล่บำรุง ลด 20%อุปกรณ์เสริมในรถ แถมยังฟรีบริการเปลี่ยนหรือเติมรางโยไนโตรเจนอีกด้วยแบบไม่จำกัดเลย ซึ่งวันนี้เราเช็ครถ 25 รายการ รวมถึงเรายังมาสลับยางถ่วงล้ออีกด้วย จะช่วยยืดอายุการใช้งาน